สาระความรู้เรื่องการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล กับสถาบันบำราศนราดูร ตอนการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมรอบเตียงผู้ป่วย ควรมีการทำความสะอาดอย่างน้อยวันละ2ครั้ง การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคแบ่งเป็น2ขั้นตอนสำคัญคือ 1. การทำความสะอาดหรือ cleaning และ 2. การฆ่าเชื้อโรคหรือ disinfection โดยการทำความสะอาดเป็นการขจัดฝุ่น เศษผง สารอินทรีย์ สิ่งสกปรก หรือเชื้อโรคออกจากพื้นผิวต่างๆ ช่วยลดปริมาณเชื้อโรคและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ แต่การทำความสะอาดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ส่วนการฆ่าเชื้อโรค disinfection หมายถึงการฆ่าเชื้อโรคด้วยสารเคมี เป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนพื้นผิวต่างๆให้ตายหรือลดปริมาณลง หรือทำให้เชื้อโรคหมดความสามารถในการแพร่เชื้อต่อไปได้ ในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว บุคลากรผู้รับผิดชอบต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนเสมอ เพื่อให้การฆ่าเชื้อโรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เชื้อโรคที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ทางการแพทย์ มีความสามารถในการคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ตั้งแต่ระดับชั่วโมงไปจนถึงเป็นเดือน ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้ หากไม่ทำลายเชื้อ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่น เครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องให้สารน้ำ เครื่องช่วยหายใจ เครื่องดูดเสมหะ ถุงปัสสาวะผู้ป่วย จอมอนิเตอร์ เป็นต้น ก่อนการปฏิบัติการในการทำความสะอาด บุคลากรควรทราบว่าบริเวณใดบ้างที่จะมีการทำความสะอาด และวางแผนในการทำความสะอาด สำหรับพื้นที่ภายในอาคารก่อนดำเนินการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ ควรปิดเครื่องปรับอากาศ เปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้มีการระบายอากาศก่อน แล้วจึงดำเนินการตามขั้นตอนการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ การทำความสะอาดห้องแยกโรคหอผู้ป่วยแยกโรค สิ่งแวดล้อม ควรทำความสะอาดห้องเป็นประจำอย่างน้อยวันละ2ครั้ง โดยเน้นพื้นผิวแนวระนาบ โดยเฉพาะบริเวณใกล้ผู้ป่วย อุปกรณ์ที่ผู้ป่วยจับต้องบ่อยๆ การเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อประกอบไปด้วย 1. ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคที่พื้นผิว 2. อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล และ 3. อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดได้แก่น้ำสบู่ผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์สำหรับฆ่าเชื้อโรคใช้ในกรณีพื้นที่ที่ใช้ดูแลผู้ป่วยโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำหรือในบริเวณพื้นที่เสี่ยงสูงมีแนวทางการเลือกใช้น้ำยาฆ่าเชื้อคือ กรณีต้องการฆ่าเชื้อโรคบนอุปกรณ์เครื่องใช้แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ 70% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 0.5% หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกลุ่ม Quaternary Ammonium Compound ในการเช็ดเพื่อฆ่าเชื้อโรค กรณีต้องการฆ่าเชื้อบนพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นพื้นห้อง แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรต์น้ำยาฟอกขาวโดยอาจพิจารณาความเข้มข้นของน้ำยาฆ่าเชื้อตามลักษณะการปนเปื้อนดังนี้ 1. พื้นผิวทั่วไปใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์ความเข้มข้น 0.1% หรือเท่ากับ 1,000 ppm ผสม 10% โซเดียมไฮโปคลอไรต์ 10 cc ผสมในน้ำ 990 cc 2. พื้นผิวที่มีน้ำมูกน้ำลายเสมหะสารคัดหลั่งของผู้ป่วยเช่นห้องสุขาโถส้วมใช้น้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 0.5% หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์ความเข้มข้น 0.5% หรือ 5,000 ppm ผสม 10% โซเดียมไฮโปคลอไรต์ 50 cc ผสมในน้ำ 950 cc น้ำยาทำลายเชื้อมีหลายชนิดหลายความเข้มข้นควรเลือกใช้ให้เหมาะกับเชื้อและพื้นผิวแต่ละประเภท แอลกอฮอล์สำหรับพื้นผิวที่เป็นโลหะใช้ความเข้มข้น 70% ขึ้นไป โซเดียมไฮโปคลอไรต์น้ำยาฟอกขาวใช้กับพื้นผิววัสดุแข็งไม่มีรูพรุนเช่นเซรามิกสแตนเลสแต่ไม่เหมาะกับพื้นผิวโลหะ สำหรับพื้นผิวที่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนควรใช้ความเข้มข้น 5,000 ppm หรือ 0.5% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไม่เหมาะกับโลหะและผลิตภัณฑ์ที่มีการเคลือบสีใช้ความเข้มข้น 0.5% เวอร์คอนใช้กับพื้นผิวอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ลูกบิดประตูใช้ความเข้มข้น 1% 1 ซอง 5 กรัม ผสมน้ำ 500 ซีซี อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล Personal Protective Equipment หรือ PPE ในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค ได้แก่เสื้อกาวแขนยาวกันน้ำ หน้ากากอนามัยหรือ N95 กระจังกันใบหน้าหรือแว่นป้องกันตา หมวกคลุมผม ถุงมือยางแบบหนาหรือถุงมือแม่บ้าน รองเท้าบูท ขณะทำความสะอาดหลีกเลี่ยงการสัมผัสดวงตา จมูก และปาก ควรถอดถุงมือและทิ้งทันที หากชำรุดเสียหายมีรอยรั่ว และสวมถุงมือคู่ใหม่ ทิ้ง PPE แบบใช้แล้ว ทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อสีแดง หลังจากทำความสะอาดเสร็จสิ้น ในกรณีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่จำเป็นต้องนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่น แว่นป้องกันตา Goggles รองเท้าบูท ควรทำความสะอาดและฆ่าเชื้อหลังจากใช้งานแต่ละครั้ง ผึ่งให้แห้ง เก็บในภาชนะสะอาด อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคได้แก่ ถังน้ำ2ใบ ไม้ถูพื้น ถังถูพื้น ผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาด 15-20 ผืน ผ้าผสมน้ำยาฆ่าเชื้อหรือไวป์ หากไม่มีใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อเลือกใช้ตามความเหมาะสม ถุงขยะติดเชื้อ 1-2 ใบ และเชือก การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา การป้องกันการติดเชื้อดื้อยาในโรงพยาบาลประกอบไปด้วย 1. การใช้ยาอย่างสมเหตุผลป้องกันการเกิดเชื้อดื้อยาในโรงพยาบาล 2. การล้างมือ 5 โมเมนต์ 3. การวินิจฉัยการติดเชื้อวินิจฉัยเร็วบริหารจัดการได้ 4. การดูแลทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ หมายเหตุ ถ้าผู้ป่วยติดเชื้อ C. difficile ให้ใช้ 0.5% โซเดียมไฮโปคลอไรต์ทำความสะอาด หากเป็นเชื้อกลุ่มอื่น งดการใช้ 0.5% โซเดียมไฮโปคลอไรต์แนะนำใช้กลุ่มอื่นแทนเช่น กลุ่ม Quaternary Ammonium Compound เป็นต้น 2. ควรเก็บรวบผมให้เรียบร้อย หรือสวมหมวกคลุมผม 3. สวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลทุกครั้งก่อนทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค โดยเริ่มจากล้างมือ สวมเสื้อกาวแขนยาว หน้ากากอนามัย แว่นตา หมวกคลุมผม ถุงมือยางแบบหนา และรองเท้าบูท 4. เปิดประตูหน้าต่างขณะทำความสะอาดเพื่อให้มีการระบายอากาศที่ดี 5. ให้เริ่มด้วยการเทราดน้ำยาในห้องน้ำก่อน คืออ่างล้างมือ โถส้วม และพื้นห้องน้ำโดยรอบ ทิ้งไว้ 15-20 นาที 6. จากนั้นทำความสะอาดบริเวณห้องผู้ป่วย หากมีสิ่งสกปรกให้เก็บกวาดออกก่อน แล้วจึงทำความสะอาดพื้นผิวด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ 7. หลักการทำความสะอาด เริ่มจากพื้นที่ปนเปื้อนน้อยที่สุดไปยังบริเวณที่ปนเปื้อนมากที่สุด เตียงผู้ป่วยเป็นอันดับสุดท้าย และทำความสะอาดจากที่สูงมายังที่ต่ำ เนื่องจากฝุ่นหรือสิ่งสกปรกจะตกลงบนพื้น การเช็ดทำความสะอาดให้เช็ดไปทางเดียวกันไม่ย้อนไปมา และใช้ผ้าผสมน้ำยาฆ่าเชื้อหรือ Wipe Disinfection 1 ผืน ต่อ 1 พื้นผิว เช่น ตู้ข้างเตียง 1 ผืน เสาน้ำเกลือ 1 ผืน เป็นต้น ถูพื้นจากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งไม่ซ้ำรอยเดิม 8. ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคทั่วทั้งบริเวณ และเน้นบริเวณที่มีการสัมผัสหรือใช้งานร่วมกันบ่อยๆ เช่น ราวกั้นขอบเตียง โต๊ะหัวเตียง ลูกบิดประตู 9. เมื่อเช็ดภายในห้องผู้ป่วยจนทั่ว แล้วจึงกลับไปทำความสะอาดห้องน้ำ เริ่มจากอ่างล้างมือ โถชักโครก และพื้นห้องน้ำ 10. เมื่อทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมภายในห้องเสร็จแล้ว ดำเนินการเก็บขยะ โดยเก็บขยะติดเชื้อเป็นอันดับสุดท้าย 11. เปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันร่างกาย PPE เมื่อเปลี่ยนเตียงหรือเปลี่ยนห้องทำความสะอาด 12. ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ต้องนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่น ถังน้ำ ไม้ถูพื้น แว่นตา เป็นต้น 13. การทำความสะอาดเมื่อผู้ป่วยย้ายหรือจำหน่าย ให้ทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วย ด้วยผ้าชุบน้ำยาทำลายเชื้อ 2 รอบ 14. ห้องผู้ป่วยที่มีผ้าม่านควรถอดซักเมื่อผู้ป่วยจำหน่ายออกจากตึก การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้ออุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ 2. สวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลทุกครั้งก่อนการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค โดยเริ่มจากล้างมือ สวมเสื้อกาวน์แขนยาว หน้ากาก N95 แว่นตา หมวกคลุมผม ถุงมือ disposable ถุงมือยางแบบหนา และรองเท้าบูท 3. ให้เริ่มด้วยการเทราดน้ำยาในห้องน้ำก่อน คือ อ่างล้างมือ โถส้วมและพื้นห้องน้ำโดยรอบทิ้งไว้ 15-20 นาที 4. ตรวจดูบริเวณโดยรอบ หากมีเลือดหรือสารคัดหลั่งเปรอะเปื้อนชัดเจน ให้ทำความสะอาดบริเวณนั้นก่อน โดยเช็ดออกให้มากที่สุดด้วยกระดาษชำระ ใช้คีมคีบกระดาษชำระทิ้งในถุงขยะติดเชื้อสีแดง แล้วเทน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณที่เปื้อนทิ้งไว้ 10 นาที แล้วจึงเช็ดถูด้วยน้ำยาทำความสะอาดตามปกติ 5. ทำความสะอาดพื้นผิวโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เริ่มจากบริเวณที่ปนเปื้อนน้อยที่สุดไปยังบริเวณที่ปนเปื้อนมากที่สุด จากที่สูงลงมาที่ต่ำกว่า และเตียงผู้ป่วยเป็นอันดับสุดท้าย การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วย ให้เริ่มจากสิ่งแวดล้อมไกลตัวผู้ป่วยไปยังใกล้ตัวผู้ป่วย การเช็ดทำความสะอาดให้เช็ดไปทางเดียวกันไม่ย้อนไปมา และใช้ผ้าผสมน้ำยาฆ่าเชื้อหรือไวป์1ผืน ให้ใช้แยกแต่ละพื้นที่เช่น ตู้ข้างเตียง1ผืน เสาน้ำเกลือ1ผืน ถูพื้นจากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่ง ไม่ซ้ำรอยเดิม ให้ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคทั่วทั้งบริเวณ และเน้นบริเวณที่มีการสัมผัสหรือใช้งานร่วมกันบ่อยๆ เช่น ราวข้างเตียง โต๊ะข้างเตียง เสาน้ำเกลือ ลูกบิดประตูเป็นต้น 6. เมื่อทำความสะอาดภายในห้องผู้ป่วยจนทั่วแล้ว จึงกลับไปทำความสะอาดห้องน้ำ เริ่มจากอ่างล้างมือ โถชักโครก และพื้นห้องน้ำ 7. เมื่อทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมภายในห้องเสร็จแล้ว ดำเนินการเก็บขยะ 8. เปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันร่างกาย PPE เมื่อเปลี่ยนเตียงหรือเปลี่ยนห้องทำความสะอาด 9. ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ต้องกลับมาใช้ซ้ำเช่น แว่นตารองเท้าบูทเป็นต้น 10. การทำความสะอาดเมื่อจำหน่ายผู้ป่วยหรือ Terminal Cleaning ในกรณีของห้องแยกโรคความดันลบหรือ AIIR
ซึ่งมีการถ่ายเทอากาศมากกว่าหรือเท่ากับ 12 Air Change per Hour
ให้เริ่มทำความสะอาดหลังจำหน่ายผู้ป่วยประมาณ 35 นาที โดยขณะที่ทำความสะอาดยังคงเปิดระบบไว้ตลอด ตั้งแต่จำหน่ายผู้ป่วยและหลังทำความสะอาดอย่างน้อยอีก 35 นาที จึงจะรับผู้ป่วยรายต่อไปได้ หากเป็นเชื้อเดียวกันสามารถรับผู้ป่วยรายต่อไปได้เลยหลังทำความสะอาด